อ่ะเรามาดูวิธีแก้นะครับ ช่องค้นหาใน Google Chrome ที่มันเปลี่ยนโฉมเป็น Yahoo นะครับ มาดูบน เราจะดูแถบด้านบนซ้ายมือครับ ที่พยายามวงให้ดูนะครับ ตรงนี้นะครับ จะแก้ยังไงนะครับ ก็เข้ามาที่ตรงนี้ครับ ช่องด้านขวาบนนะครับ จุดสามจุดนะครับ แล้วก็เลือก Setting เสร็จปุ๊บนะครับ ให้มาช่องที่ช่องที่เป็นเขียนว่า Search Engine นะครับ ถ้าภาษาไทยน่าจะเป็นเครื่องมือค้นหานะครับ ที่เป็นรูปแว่นขยายตรงนี้ หลังจากนั้นนะครับ ก็เลือกที่เมนูด้านล่างครับ เสร็จแล้วนะครับ จะมีตรงนี้ครับจะมี Google นะครับ แล้วก็มีที่เป็น Yahoo นะครับ เราก็แก้ได้วิธีการก็คือจุดสามจุดเหมือนเดิมครับ แล้วก็ make default นะครับ ภาษาไทยน่าจะเป็นตั้งค่าเริ่มต้นนะครับ เสร็จแล้วเราก็ delete ด้านล่างทิ้งแทนครับ แบบนี้ครับ ทีนี้เรามาดูครับ Google ก็จะกลับมาเป็นปกติแล้วครับ